สวัสดีค่ะสำหรับชั่วโมงวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะเด็กๆเตรียมหนังสือภาษาพาธีขึ้นมาค่ะไปบทที่10เลยลูกเรื่องเข็ดแล้วนะคะครั้งที่แล้วเราอ่านคำานำเรื่องแล้วก็เขียนตามคำบอกไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาอ่านเนื้อเรื่องค่ะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันนะคะอ่าบทที่10เข็ดแล้วค่ะอ่าไปดูเนื้อเรื่องของบทนี้กันลูกอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ภูผาและน้ำใสมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อโจเพื่อนๆชอบโจเพราะโจอารมณ์ดีไม่โกรธใครชอบพูดตลกโจอ้วนและโจอ้วนเพราะกินจุมากโจชอบกินขนมขนมที่ชอบคือลูกอมและขนมกรุบกรอบเขาไม่กินคนเดียวแต่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยภูผ,ผาและน้ำใสจะกินบ้างในบางครั้งแล้วรีบบ้วนปากทันทีโจมองอย่างสงสยัย ขนมพวกนี้ทำให้ฟันผุง่ายน้ำใสเลยต้องระวังฟันถึงฟันถึงได้สวยอย่างนี้ไงน้ำใสย,ยิงฟันให้เพื่อนๆดูห้าห้าห้าโจหัวรอเสียงดังเอาน้ำอัดลมล้างปากก็ได้อร่อยเสียอีกเลีย้ยนชื่นใจด้วยแต่น้ำอัดลมมีน้ำตาลทำให้ฟันผุเหมือนกันนะผูผาพูดกินมาตั้งนานแล้วฟันไม่เห็นผุเลยโจยิงฟันให้เพื่อนดูบ้างเห็นฟันเป็นคราบเหลือง มีเศษขนมติดตามซอกฟันอีสกระปรกโจคมไม่ได้แปลงฟันละสิน้ำใสคิดโจทำท่าอวดเพื่อนมากไปไม่ทันระวังขนมจึงหกหมดทั้งซองโจก้มลงเก็บอย่าก,กินนะโจน้ำใสห้ามภูผาเข้ามาดึงแขนขนมสกระปรกแล้วทิ้งเถอะโจไม่ฟังเพื่อนห้ามไม่เป็นไรหรอกเชื้อโรคไม่ทันเกาะกินได้ไม่เป็นไรว่าแล้วก็เก็บขนมกินต่อจนหมด โรงเรียนปิดเทอมทำให้เด็กๆไม่ได้พบกันหลายวันยกเว้นคนที่บ้านอยู่ใกล้ๆกันก็ได้พบกันบ้างพอเปิดเทอมเพื่อนพบว่าโจจะไม่พูดคุยกับเพื่อนๆไม่อ้าปากหาัวเราะเสียงดังเหมือนเคยโจเป็นอะไรไปไม่สบายหรือเปล่าไม่เห็นคุยเลยภูผาถามไม่ได้เป็นอะไรโจปฏิเสธตอนปิดเทอมเราปวดฟันมากแม่พาไปหาหมอหมอบอกว่าฟันผุ กินแต่ขนมหวานแล้วไม่แปลงฟันเลยต้องอุดฟันหลายซี่โจอ้าปากให้เพื่อนดูเห็นจุดสีเงินที่อุดฟันหลายจุดเราไม่อยากพูดกลัวเพื่อนล้อโจเพื่อนรักคงไม่มีเพื่อนคนไหนหรอกที่อยากสนุกบนความทุกข์ของคนอื่นผูผานึกอยากจะพูดอย่างนี้กับโจครูกิต,ติจะเตือนนักเรียนอยู่เสมอว่าให้ล้างมือบ่อยๆเพราะเชื้อโรคอาจมาอยู่ที่มือเราโดยที่เราไม่รู้ตัว เมื่อเราใช้มือขยี้ตาหยิบของเข้าปากเก่าตามตัวเชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายโดยง่ายการล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอเท่ากับล้างเชื้อโรคให้ออกไปจากตัวเด็กๆทุกคนทำตามครูกิติยกเว้นโจบางครั้งไปเล่นดินมือ,อยังเลอะโจจะเก่าตัวเช็ดจมูกขยี้ตาพอเพื่อนๆเตือนโจก็เอามือเช็ดขาดเกลเกแรงๆหัวเราะเสียงดังและพูดว่าสะอาดแล้วเชื้อโรคตายหมดแล้ว ตอนพักกลางวันภูผาน้ำใสและเพื่อนๆน,นั่งล้อมวงกินอาหารที่เตรียมมาใครอยากจะกินอาหารของใครก็ใช้ช้อนที่ยังไม่ได้เข้าปากแบ่งอาหารให้เสร็จเสียก่อนเมื่อกินแล้วจะไม่ใช่ช้อนไปตักอาหารของคนอื่นอีกด้วยถ้วยน้ำก็ไม่ใช้ปะปนกันเป็นการป้องกันโรคติดต่อได้เป็นอย่างดีโจทําตามกติกาของกลุ่มเพื่อนแต่ถ้าเพื่อนคนไหนกินไม่หมดโจะจะกวาดอาหารนั้นมาใส่กล่องของตนกินจนหมด โจไม่ได้มาโรงเรียนหลายวันแล้วโจหายไปไหนเพื่อนๆจึงไปเยี่ยมโจที่บ้านโจนอนสมลุกไม่ขึ้นเราท้องเสียมากอ้วกจนหมดแรงหมอบอกว่าอาหารเป็นพิษและตรวจพบไข่พยาธิด้วยกินอะไรไม่ลงมาหลายวันแล้วมีไข้สูงดูสิเราผอมไปเลยเพื่อนๆพ,พ,พยักหน้าเห็นใจโจสงสารโจจังเลยโจไม่ระวังเรื่องอาหารไม่รักษาความสะอาดจึงป่วยนาน คราวนี้โจคมเข็ดแล้วนะทีนี้นะคะมาดูที่บทอ่านคล้องรองเล่นนะคะกินดีมีสุขอาว่ายังไงบ้างกินขนมไม่แปลงฟันกินทุกวันฟันจะผุอ้วนมากเพราะกินจุอาจเจ็บป่วยน่าสงสารล้างมือก่อนทุกครั้งไม่พลาดพลั้งก่อนรับประทานควรระวังเรื่องอาหารเห็นตกหล่นอย่าเก็บกิน เด็กๆขะถ้าทําขนมหรืออาหารตกลงพื้นแล้วให้ทิ้งเลยนะลูกนะอย่ากเก็บเข้าปากอย่าเก็บมากินนะคะอาจจะมีเชื้อโรคปนมาด้วยนะคะ,ะทีนี้เตรียมแบบฝึกหัดทักษะภาษาค่ะเราจะมาทบทวนนะคะโดยการทําแบบฝึกหัดหน้าที่98-99ถึง99าคะ่ะมาดูหน้าที่98ค่ะคําคำสั่งที่1เลือกคำตอบที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่าง นะคะมีคําตอบอะไรบ้างฟันผุป่วยอารมณ์ดีอาหารเป็นพิษล้างมือให้สะอาดลูกอมและขนมกรุบกรอบข้อที่หนึ่งทำไมเพื่อนๆนจึงชอบโจตอบเพื่อนๆนชอบโจเพราะโจเลือกคําไหนมาตอบลูกเพราะโจอะไรคะเพราะโจฟันผุเพราะโจป่วยเพราะโจอารมณ์ดีเพราะโจอาหารเป็นพิษเพราะโจล้างมือให้สะอาดเพราะโจลูกอมและขนมกรุบกรอบเพราะโจอารมณ์ดีค่ะ ต่อมาข้อที่2อาหารที่โจชอบกินคืออะไรคะโจชอบกินลูกอมและขนมกรุบกรอบนั่นเองค่ะต่อมาข้อที่3โจไปพบหมอเพราะอะไรคะเพราะอะไรเพราะว่าฝันผูกอ่าต่อมาข้อที่4การป้องกันเชื้อโรควิธีง่ายๆทำอย่างไรทํายังไงคะลูกล้างมือให้สะอาดนะคะข้อที่5 โจเข็ดแล้วเพราะอะไรเพราะอะไรคะเพราะอาหารเป็นพิษนั่นเองค่ะ,ะทีนี้มาดูหน้าที่99ค่ะเขียนตัวเลขในช่องสี่เหลี่ยมตามลำดับเรื่องเข็ดแล้วจากที่อ่านเมื่อกี้เอามาเรียงลำดับเรื่องลูกผู้ผาและน้ำใสมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อโจโจอาปากให้เพื่อนดูเห็นจุดสีเงินที่อุดฟันหลายจุดเอาน้ำอัดลมล้างปากก็ได้อร่อยเสียอีกเย็นชื่นใจเสียด้วย สงสารโจจังเลยโจไม่ระวังเรื่องอาหารไม่รักษาความสะอาดจึงป่วยนานขนมพวกนี้ทําให้ฟันผุง,ง่ายน้ําใสต้องระวังฟันถึงได้สวยอย่างนี้ไงเหตุการณ์ที่หนึ่งคือตรงไหนลูกลําดับที่หนึ่งคือนี่เลยผู้พาและน้ําใสมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อโจต่อไปลําดับที่สองอยู่ตรงไหนลูกอยู่ตรงนี้ค่ะขนมพวกนี้ทําให้ฟันผุง,ง่ายน้ําใสเลยต้องระวังฟันถึงได้สวยอย่างนี้ไง เหตุการณ์ที่3มนี่ค่ะเอาน้ำอัดลงล้างปากก็ได้อร่อยเสียอีกยินชื่นใจด้วยต่อไปเหตุการณ์ที่4โจอ้าปากให้เพื่อนดูเห็นจุดสีเงินที่อุดฟันหลายจุดและสุดท้ายสงสารโจจังเลยโจไม่ระวังเรื่องอาหารไม่รักษาวความสะอาดจึงป่วยนะ่ะเสร็จหรือยังลูก อ่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทำแบบฝึกหัดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวชั่วโมงหนะ้าเรามาทำต่อนะคะอ่าเด็กๆตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะเจอกันใหม่ชั่วโมงหนะะ้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ